กันให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบกันไปก่อนนะคะรวมไปถึงเรื่องของการทำนาก็ต้องดูดีๆคุณผู้ชมแต่การทำนายุคนี้เนี่ยจะใช้คำว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีพวกเทคโนโลยีใช่ไหมคุณไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร
ครับ
จะหว่านเมล็ดใส่ปุ๋ยฉีดยาใช้เพียงรถคันเดียวจบสบายเลยนะคะไปดูเคล็ดลับดีๆจากเกษตรกรพันธุ์เอที่จังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตรากระต่ายใครก็วางใจมรดกที่พิสูจน์ผลผลิตกันมาแล้วรุ่นต่อรุ่น
พี่ละเอียดครับ จะไปไหนครับผม
ใส่ปุ๋ยตากระต่ายในนาข้าวครับ
โอ้โหไปด้วยนะ
ได้เลยครับ
แปลงนากว้างใหญ่ทั้งหมดนี้กว่า60ไร่ เป็นของพี่ละเอียดคนนี้ครับอยู่ที่ตำบลศาลาขาวจังหวัดสุพรรณบุรีมีการนำเครื่องจักรมาช่วยทำนา นี่คือรถอเนกประสงค์ที่พี่ละเอียดใช้ทั้งหว่านข้าวใส่ปุ๋ยรวมถึงการควบคุมหญ้าและแมลงได้ด้วยครับ ทำไมพี่ละเอียดถึงเปิดใจซื้อรถอเนกประสงค์คันนี้มาช่วยทำนาล่ะครับ
เพื่อความสะดวกและความรวดเร็วนะครับหลังจากทำของตัวเองเสร็จแล้วนะครับก็ยังไปรับจ้างเป็นรายได้เสริมครับผม
เทคนิคการใส่ปุ๋ยของคุณพี่คืออะไรครับ
ใช้ปุ๋ยตากระต่ายสูตร 16 20 0 ช่วงข้าวอายุ 25-30 วันนะครับไร่ละ 25 กิโลกรัมเพื่อขยายต้นและแตกกอนะครับและใช้ครั้งที่ 2 ช่วงข้าว 45-50 วันนะครับเพื่อเร่งแป้งและเร่งน้ำหนักข้าวเต็มเม็ดเต็มรวงน้ำหนักดีมากครับผม
ช่วงเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะฮะพี่ละเอียดสังเกตต้นข้าวจนได้เคล็ดลับนี้มา บอกได้ไหมครับ
ได้ครับอย่าใส่ปุ๋ยช่วงเช้าหรือช่วงเย็นให้น้ำค้างแห้งซะก่อนหรือน้ำฝนแห้งซะก่อนนะครับข้าวไม่เป็นโรคนะครับต้นจะแข็งแรงมาก
พี่ละเอียดคือตัวจริงเรื่องการทำนาผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่ายให้คุณพี่นำไปใช้เพื่อเพิ่มพูนผลผลิตให้มากยิ่งขึ้น
ขอบคุณครับเด
จะปลูกข้าวทั้งทีต้องดูแลให้เต็มที่ใส่ใจให้เต็มกำลังและใช้ปุ๋ยตรากระต่ายผลผลิตจะได้เต็มไร่เต็มคันรถเงินสดเต็มมือแน่นอน
นี่แหละค่ะเกษตรกรตัวอย่างของเรานะคะเอามาให้ดูเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันสำหรับชาวไร่ชาวสวนชาวนาจะได้มีแรงในการทำนานะจ๊ะสู้ๆค่ะ